เช็ค ห้า อาการต่อไปนี้ หากคนรอบตัวมี อาจเป็นมะเร็งสมองได้เลยนะคะ เชื่อหมอสิ
เรื่องโรคเชื่อใครได้ เชื่อหมอสิ Presented by คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
สมองเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆของร่างกายค่ะ เปรียบเสมือน ซี พี ยู ของร่างกายเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะทั้งควบคุมระบบการหายใจ ความดันเลือด การเต้นของหัวใจ การเดิน การทรงตัว การพูด ความคิด ความอ่าน การตัดสินใจ และอารมณ์ต่างๆ ซึ่งร่างกายของเราก็มีกลไกในการปกป้องสมองโดยการที่ให้สมองเนี่ยอยู่ภายใต้กะโหลกศีรษะที่มีความหนาและความแข็งแรงค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือนการบาดเจ็บได้โดยง่ายนะคะ แต่หากว่ามันเกิดจากภายในเนื้อสมองเราล่ะคะ เช่นมะเร็งสมอง เราจะมีวิธีการตรวจประเมินได้อย่างไร เพราะว่าอาการอาจจะไม่ชัดเจน แล้วก็วินิจฉัยยาก สาเหตุก็ยังไม่แน่ชัด ซึ่งหากเรามี ห้า อาการต่อไปนี้ หมอแนะนำว่าควรพบแพทย์ค่ะ หนึ่ง ปวดหัวรุนแรง อาจจะปวดหัวมากจนถึงขั้นต้องตื่นมากลางดึกเลยค่ะ บางรายอาจจะปวดจนรู้สึกอยากอ้วก หรือว่าลามไปที่กระบอกตาได้ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ก้อนเนื้องอกขยายขนาดขึ้น ทำให้ความดันในกะโหลกศีรษะเพิ่มมากขึ้นค่ะ สอง แขนขาอ่อนแรง สูญเสียการทรงตัว อาจจะมีการชาทั้งตัว ชาครึ่งซีก หรือว่าชาเฉพาะส่วน รวมไปถึงมีปัญหาในการเคี้ยว การกลืน การขับถ่ายได้ ขึ้นอยู่กับว่าเนื้องอกนั้นอยู่ตำแหน่งไหนของสมองค่ะ สาม มีอาการชักเกร็ง กล้ามเนื้อกระตุก โดยที่ผู้นั้นไม่เคยมีประวัติโรคประจำตัวเป็นลมชักมาก่อน หรือว่าไม่เคยมีอาการชักมาก่อนเลยตั้งแต่เด็ก แต่เกิดมีขึ้นมาในตอนโตเป็นต้นนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งสมองได้ค่ะ สี่ปัญหาของประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตาอาจจะเริ่มเห็นภาพเบลอ มองเห็นไม่ชัด หรือว่าเริ่มมองเห็นอะไรที่มันแปลกๆนะ ไม่รู้ว่าเป็นจากมะเร็งสมองหรือว่าเป็นจาก sixth sense กันแน่ หูอาจจะได้ยินเสียงแว่ว มีเสียงวิดวิด หรืออาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ จมูกอาจจะไม่ได้กลิ่น หรือได้กลิ่นอะไรแปลกๆ เอ๊ะ กลิ่นธูปหรือเปล่านะหรือว่ากลิ่นศพเป็นต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งการพูด อาจจะมีการพูดติดติดขัดขัด พูดไม่ชัดทั้งทั้งที่เดิมเป็นคนที่พูดจาคล่องมาก่อน นี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งสมองก็ได้ค่ะ ห้า บุคลิกภาพเปลี่ยน บางคนอาจจะเป็นคนใจเย็นมาก่อน แต่อยู่ดีๆก็ใจร้อนวู่วาม อารมณ์เสียง่ายหรือว่ามีการโต้ตอบที่ช้าลง พูดช้าลง ความจำแย่ลง พูดจาติดติดขัดขัดนะคะ หรือว่าอาจจะมีการวาดภาพที่ผิดปกติไป ซึ่งหมอเนี่ยก็จะใช้เทคนิคการวาดภาพเป็นหนึ่งในวิธีการประเมินความผิดปกติในสมองด้วยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของไบโพล่าหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นภาวะวัยทองวัยหมดประจำเดือน แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสัญญาณของมะเร็งสมองก็ได้ค่ะ ต้องลองไปเช็คดูนะคะ การวินิจฉัยมะเร็งสมองหลักๆจะเป็นการตรวจทางรังสีค่ะ เช่น ซี ที Brain เอ็ม อาร์ ไอ Brain นอกจากนี้แพทย์ก็จะมีการตรวจการมองเห็น การได้ยิน มีการตรวจระดับฮอร์โมนด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อทราบแล้วว่ามะเร็งอยู่ส่วนไหนของสมองก็จะต้องทำการรักษาต่อไปค่ะ โดยวิธีการรักษาหลักๆมีอยู่สามแบบ ก็คือการผ่าตัด การให้ยาเคมีบำบัด แล้วก็การฉายแสงค่ะ ซึ่งในผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยแพทย์ก็จะพิจารณาตามความเหมาะสมว่าควรได้รับการรักษาแบบไหน และในหนึ่งคนอาจจะมีการรักษาหลายๆรูปแบบ มะเร็งสมองมีหลากหลายชนิดค่ะ แต่ละชนิดก็มีความรุนแรง แล้วก็มีการตอบสนองต่อยาเคมีบำบัดที่แตกต่างกันไป การจะรู้แน่ๆว่ามะเร็งเป็นชนิดไหนจะต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ ของตัวมะเร็งค่ะ ซึ่งเทคนิคที่ใช้อยู่เนี่ยก็มีเทคนิค FISH แล้วก็ พี ซี อาร์ แต่ว่าวิธี สอง วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้เวลานานและอาจจะยังมีผลที่คลาดเคลื่อนได้อยู่ค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ Whole Genome Sequencing เป็นวิธีที่แม่นยำกว่า แต่ว่าก็มีราคาที่แพงกว่ามาก จึงไม่นิยมเป็นเทคนิคหลักในการตรวจวินิจฉัยค่ะทีมวิจัยศิริราชเราพยายามพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจหาชนิดมะเร็งค่ะ เรียกว่าเทคนิค Nanopore Sequencing เป็นการตรวจหาลำดับเบสของ ดี เอ็น เอ ของตัวเนื้องอก โดยมาทดลองในเคสไกลโอมา ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็น โอลิโกเดนโดไกลโอมา แอสโตรไซโตมา แล้วก็ไกลโอบลาสโตมา จำนวน สิบเก้า รายนะคะ โดยจะเทียบวิธีนี้กับการตรวจด้วยเทคนิคอื่นๆค่ะ ผลการศึกษาพบว่าเทคนิค Nanopore Sequencing มีความแม่นยำสูงค่ะ มีความไวถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ความจำเพาะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเทคนิค Whole Genome Sequencing ใช้เวลาในการตรวจน้อยมากค่ะ เพียงแค่ สี่ ชั่วโมงก็ทราบผลแล้ว แล้วก็ใช้ปริมาณชิ้นเนื้อที่น้อยด้วยค่ะ งานวิจัยปัจจุบันพบว่า Nanopore Sequencing นั้นเป็นเทคนิคที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ในการนำมาตรวจผู้ป่วยมะเร็งสมอง เป็นความหวังใหม่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งสมองเลยค่ะ แต่ติดตรงที่ว่าเคสที่เราทำการศึกษาวิจัยยังมีน้อยอยู่ค่ะ เพียงแค่ สิบเก้า รายเท่านั้นเอง ดังนั้นทีมผู้วิจัยยังต้องศึกษาต่อไปเพื่อที่จะมาทดแทนวิธีการตรวจหลักในปัจจุบันนี้ค่ะมะเร็งสมองมีความอันตราย และก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แต่ทางทีมศิริราชเราไม่ย่อท้อค่ะ เราตั้งใจที่จะพัฒนาเทคนิคในการวินิจฉัย แล้วก็การรักษาใหม่ๆอยู่เสมอ เพื่อที่จะช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งสมอง กลับมามีชีวิตที่แข็งแรงเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ ศิริราชทำด้วยใจ เพื่อคนไทยสุขภาพดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รายการเชื่อหมอศิกันด้วยนะคะ หมอศิริราชเรายังมีความรู้ดีๆอยากจะมาแชร์อีกเยอะเลยค่ะ และพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย